ช่วงนี้พูดคุยเพิ่มเติมกันนะคะกับคุณธาราบัวคำศรีที่ปรึกษา Greenpeace ประเทศไทยถึงข้อเสนอแนะหรือแนวทางการแก้ไขการปนเปื้อนของสารพิษที่อยู่ในแม่น้ำกกและแม่น้ำสายแล้วก็อาจจะรวมไปถึงแม่น้ำโขงด้วยนะคะช่วงนี้อยู่ในสายโทรศัพท์กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณธาราคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณธาราคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้สารพิษที่ปนเปื้อนอยู่ในแม่น้ำถ้าว่ากันตามข้อเท็จจริงแล้วค่ะมันน่ากังวลมากน้อยแค่ไหนคะ
เราดูจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็เรื่องของการ เก็บข้อมูลหรือเก็บตัวอย่างน้ำเก็บตัวอย่างตะกอนดินรวมถึง การปนเปื้อนที่อยู่ในสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นปลาที่อยู่ในลำน้ำเนี่ย ก็เป็นที่น่ากังวลมากนะครับก็คิดว่า เป็นเรื่อง ที่ สำหรับคนที่ทำงานเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมเรื่องแม่น้ำเนี่ยก็รู้สึกอาจจะรู้สึกช็อกไงผมเองเคย ทำงานที่เชียงราย
ค่ะ
ไม่เคยเห็นสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาเลยอันนี้ก็ถือเป็นความ กังวลแล้วก็ความ สถานการณ์ที่มันค่อนข้างจะ ใหญ่มากนะมีความซับซ้อนมีความละเอียดอ่อนมากครับ
ค่ะความใหญ่ความน่ากังวลของสถานการณ์มันถึงระดับไหนคะคุณธารามันอาจจะส่งผลกระทบไปถึงความมั่นคงทางอาหารหรือว่ามันอาจจะส่งผลกระทบไปหนักถึงขั้นพอไปลงน้ำโขงแล้วจะยิ่งทำให้ปัญหาเนี่ยมันรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ
ถ้าเราดูว่า แม่น้ำโขงเนี่ยมีลำน้ำสาขาเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
น้ำกก แล้วก็แม่น้ำสายก็เป็น ลำน้ำสาขาหลักของแม่น้ำโขงสายหลักหนึ่งอันนี้ด้วยความที่ตรงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีลักษณะพิเศษก็คือเป็นลุ่มน้ำที่ เป็นรอยต่อของประเทศ ไทยเมียนมา
ค่ะ
รวมถึงลาวบางส่วนทางด้านตะวันออกด้วยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราดูสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พื้นที่ที่เกิดปัญหาการปนเปื้อนของ มลพิษข้ามพรมแดนเนี่ยมัน ในลุ่มน้ำโขงเนี่ยก็จะเท่าที่ ผมติดตามมาก็คือ
ค่ะ
จะเห็นว่านี่เป็นกรณีที่ค่อนข้างมีความท้าทายมากว่า ในฐานะที่มันเป็นมลพิษ การปนเปื้อนข้ามพรมแดนแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงปกติ ลำพังแค่เรื่องเขื่อนกั้นน้ำโขงเนี่ยก็มีความท้าทายอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
อืม
ไอ้เรื่องมลพิษข้ามพรมแดนในเรื่องของมลพิษที่มาจากกิจกรรมทำเหมือง ที่มีสารปนเปื้อนด้วยเนี่ยยิ่งเพิ่มความท้าทายเพิ่มความ
ค่ะ
ซับซ้อนขึ้นไปอีกในการที่จะจัดการกับวิกฤตนี้ครับ
ค่ะคือมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะที่ว่าไอ้พวกโลหะหนักที่ว่าจากการใช้บรรดาไซยาไนด์หรือว่าอาจจะเป็นพวก สารต่างๆสารหนูที่เอาไปสกัดตัวแร่แล้วก็ทิ้งลงแม่น้ำแบบนี้แล้วมันจะไปปนเปื้อนในระดับที่สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนนอกเหนือจากพื้นที่ใกล้ๆอย่างทางเชียงรายมันจะกระจายไปถึงจุดอื่นๆได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับ การขยายตัวของกิจกรรม เหมืองเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเหมืองทองหรือเหมืองแร่หายากแร่เอิร์ธนะฮะ
ค่ะ
ในพื้นที่ต้นน้ำกกแล้วก็
อืม
แม่น้ำสาย
ค่ะ
ในเขตรัฐฉานตอนใต้
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราดูจากภาพถ่ายดาวเทียมดูจาก ข้อมูลที่เรามีอยู่ที่มีในมือเนี่ย
ค่ะ
มันยังมีโอกาสที่จะพื้นที่เหล่านี้เนี่ยจะถูก ขยายเพิ่มขึ้น
อืม
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
มันจะมีลักษณะที่เทียบเคียงกับเรื่องของการทำเหมืองแร่แรร์เอิร์ธ ในรัฐคชินซึ่งเป็นรัฐที่อยู่ตอนบนรัฐฉานขึ้นมาอีกนะที่ติดกับพรมแดนประเทศจีน
อืม ค่ะ จีนค่ะ
มีรายงานถึงการขยายตัวอย่างมหาศาล เหมืองแร่แรร์เอิร์ธแล้วทำให้ แม่น้ำสาขาของแม่น้ำอิราวดีเนี่ยปนเปื้อนหนักมาก
อืม
เรียกว่าสัตว์เลี้ยงที่ลงไปกินน้ำเนี่ยต้องกินเสร็จแล้วก็ป่วยแล้วก็ล้มตายไปเลยตามข้อมูลที่ หน่วยงาน องค์กรต่างๆที่เป็นหน่วยงานอิสระที่เข้าไปทำวิจัยในเรื่องนี้นะซึ่งขณะนี้ผมคิดว่าแม่น้ำโขงแม่น้ำสายจะยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าการขยายตัวของเหมืองที่อยู่ในเขตต้นน้ำเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนด้วยครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ค่ะ อย่างนี้เราได้เห็นแล้วนะคะว่าตอนนี้ผลกระทบมันมาทางน้ำก็คือในส่วนที่เราเป็นปลายน้ำแล้วเราก็รับส่วนนี้มาด้วย แล้วต้นทางอย่างที่คุณธาราบอกว่ามันก็มีโอกาสที่จะขยายมากขึ้นด้วยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะสกัดทั้งต้นทางทั้งปลายทางเนี่ยค่ะเราจะเลือกวิธีการเดินยังไงจะเดินหน้าทำอะไรได้บ้างในเวลานี้ค่ะ
วิธีการปลายทางเนี่ย มีคนเสนอเยอะนะไอ้รวมถึงประเด็นที่มีการถกเถียงขณะนี้คือเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
เขื่อนดักตะกอน
ค่ะ
ก็ตาม
ค่ะ
แต่ผมอยากจะเน้นไปที่ว่าจริงๆถ้าเรากลับไปดูต้นทางว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเพราะว่า ไอ้เขตที่มีการทำเหมืองเนี่ยมันเป็นพื้นที่ขัดแย้งใช่ไหมเป็นพื้นที่ขัดแย้งซึ่ง
ค่ะ
ถ้าดูจาก แนวโน้มเนี่ยก็คือ กลุ่มที่อยู่กลุ่มที่ควบคุมตรงนั้นก็คือกองทัพวา
อืม
ซึ่งก็มีความขัดแย้งกับรัฐบาลทหารเมียนมา แต่เท่าที่ เราประเมินก็คือ การทำเหมืองแร่แล้วก็รายได้ที่มาจากตรงนั้นก็เป็นรายได้ที่เอาไปสนับสนุน
ค่ะ
กองทัพว้าในการที่จะสู้กับรัฐบาลทหารเมียนมา
ค่ะ
นี้ อาจจะเป็นการซื้ออาวุธหรืออาจจะเป็นการเอางบประมาณจากการซื้อขายเนี่ยไปรักษาอิทธิพลในพื้นที่ก็ได้ แต่ทีนี้เนี่ยผมคิดว่า เราจะทำยังไงเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ขัดแย้งมันมีกลไกหนึ่ง
อืม
ซึ่งใช้ เราสามารถเอามาใช้ได้ก็คือ
ค่ะ
กลุ่ม OECD ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศที่ รวมตัวกันในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจนะ
ค่ะ
หรือกลไกของ UN ก็ได้เพราะว่าจริงๆเราจะเตรียมเป็นสมาชิกของ OECD แล้วก็ OECD ก็มีเครื่องมือที่เรียกว่าแนวปฏิบัติเรื่องของการตรวจสอบอย่างรอบด้านของห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุ ที่มีความรับผิดชอบ แล้วก็ห่วงโซ่อุปทานเหล่านี้มัน ไปเน้นอยู่ในเรื่องของความพื้นที่ของความขัดแย้งเนี่ยกรณีรัฐกชินก็เหมือนกันนะหรือพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง
ค่ะ
ประเทศไทยก็มีอีกอันหนึ่งก็คือแผนปฏิบัติการเรื่องของธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนนะ ซึ่งแล้วเราก็เป็นนั่งเป็นเก้าอี้ของคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถใช้กลไกเหล่านี้ในทางอ้อม ในการที่จะ เอามาดูเรื่องของโซ่อุปทานว่าตกลงไอ้บริษัทเหมืองที่อยู่ตรงรัฐฉานตรงนั้นเนี่ย
อืม
เป็นใครเป็นบริษัทจีนไหม บริษัทนี้ละเมิดกฎหมาย
อืม
อย่างไรภายใต้กรอบนี้แล้วก็หาทางหยุด
ค่ะ
การดำเนินการเหมืองที่ต้นทางให้ได้
ค่ะ ถ้าเกิดว่าต้นทางยังทำไม่ได้ปลายทางอย่างเราตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นเฉพาะหน้ามีโอกาสที่จะทำอะไรได้บ้างคะเพื่อปกป้องชีวิตของประชาชนในพื้นที่ปกป้องคนที่เขาได้รับผลกระทบน่ะค่ะ
ผมคิดว่ามันต้องมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่เป็นเครื่องมือที่อาจจะ เรียกว่าวิทยาศาสตร์พลเมืองครับ
ค่ะ
คือนอกเหนือจากการถกเถียงเรื่องการเขื่อนดักตะกอนซึ่งผม ในมุมมองของผมคิดว่า มันปลายเหตุมากๆนะสิ่งที่จะต้องทำเลยก็คือหาเครื่องมือ
อืม
ที่เป็นอาจจะเป็นเครื่องมือตรวจน้ำเครื่องมือต่างๆนานาหรือในหลายๆกรณีอาจจะต้องทำเครื่องกรองน้ำ ง่ายแบบง่ายๆ
ค่ะ
จริงๆจริงๆเครื่องกรองน้ำประปามันก็มีขายในเชิงพาณิชย์อยู่เยอะแล้วแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ การตรวจ ติดตามสถานการณ์การปนเปื้อนของโลหะหนักต่างๆที่มาจากเมืองเหล่านี้ อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ไปเก็บอย่างที่ทำกัน หมายถึงว่ามันจะต้องมีการเก็บอย่างต่อเนื่องแล้วก็อาจจะทุกๆเดือนหรือทุกๆสัปดาห์ด้วยซ้ำไปแล้วก็เอามารายงานให้ประชาชนทุกคนได้ทราบติดตามสถานการณ์ต่างๆในเรื่องของการปนเปื้อน
ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อที่จะดูว่าแนวโน้มมันเป็นยังไงแนวโน้มมันอยู่ในทรงตัวไหมหรือว่าเพิ่มขึ้น แล้วโดยเฉพาะเรากำลังจะเจอกับเรื่องของ น้ำหลากในช่วงฤดูฝนนะครับ
อืม ค่ะ
มันก็ต้องอาจจะรวมเข้าไปในอยู่ในมาตรการของการป้องกันภัยพิบัติ จากน้ำท่วมก็ได้ แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเป็นเครื่องมือที่ เปิดให้คนในพื้นที่เนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมด้วย
อืมค่ะอย่างเรื่องของเครื่องกรองน้ำขนาดเล็กอันนี้เข้าใจได้ว่าก็เพื่อการอุปโภคบริโภคของประชาชนแต่ขณะเดียวกันคุณธาราไอ้ที่มันปนเปื้อนอยู่ในลำน้ำเนี่ยจะไปจัดการยังไงเพราะมันจะไปส่งผลกระทบต่อบรรดาความมั่นคงทางอาหารต่างๆปลาที่อยู่ในลำน้ำหรือกระทั่งการท่องเที่ยวที่ช้างก็ลงไปลุยน้ำไม่ได้แล้วไปกระทบกับเรื่องของปากท้องชาวบ้านในพื้นที่อีกนะคะอันนี้ทำยังไงดีให้มันแก้ไขปัญหาได้นะคะ
อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมคิดว่า มันใหญ่กว่า อำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดหรือหน่วยงานระดับท้องถิ่นของจังหวัดเนี่ยที่จะไปทำเรื่องนี้นะมันเป็น
ค่ะ อืม
ความเป็นความตายของคน เชียงรายในอนาคตอันใกล้หรือปัจจุบันในอนาคตอันใกล้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาล
ค่ะ
ซึ่งไม่รู้อยู่ตอนนี้ไม่รู้ว่า อาจจะมี มาตรการออกมานะแต่ว่าสิ่งที่ ควรจะทำหลายอย่างอย่างเช่นอาจจะต้องดึงงัดเอามาตรการต่างๆออกมาอย่างเช่นเรื่องของการ ประกาศให้พื้นที่ที่ คือการปนเปื้อนมันอาจจะไม่ได้แบบเข้ากันตลอดทั้ง
ค่ะ
ลุ่มน้ำใช่ไหมครับอาจจะมีการประกาศพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเป็นเขตเตรียมภัยพิบัติแล้วก็ลงไปดูว่ามันจะมีเครื่องมืออะไรบ้างที่ทำได้
อืม อืม
ในเรื่องนี้อย่างเช่นสมมติ ในมันมีพื้นที่หนึ่งที่มันปนเปื้อนหนักมาก
ค่ะ
เราอาจจะ เข้าไปดูพื้นที่ตรงนั้นเป็นหลักให้ความสำคัญแล้วก็หามาตรการอย่างเช่นอาจจะใช้ลักษณะของระบบธรรมชาติ
ค่ะ
ในการกรองสารพิษเพื่อให้พื้นที่ โดยเฉพาะน้ำตรงนั้นคุณภาพน้ำตรงนั้นเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในการอุปโภคได้ไม่ใช่บริโภคนะเอา
ค่ะ
ไปทำอย่างอื่นได้ในชีวิตประจำวัน
อืม
ซึ่ง มันมีวิธีการต่างๆอย่างเช่นใช้ระบบพื้นที่ชุ่มน้ำ
ค่ะ
ใช้พืชเป็นตัวดูดซับ โลหะหนักออกจากตรงนั้นซึ่งมันจะต้องออกมันต้องทำการออกแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่ามันจะต้องทำอย่างนี้ทั้งลุ่มน้ำกกหรือลุ่มน้ำสายแต่ผมคิดว่า ไปดูว่ามันมีจุดไหนที่มันหนักมากๆแล้วก็เน้นความสำคัญที่ตรงนั้นก่อน
อืม
แล้วเป็นหน้าที่ของรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ระดับจังหวัด
ค่ะ
แต่จะต้องเอางบประมาณลงไปจะต้องเอาอาจจะตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อถามตรงนี้คณะทำงานไม่จำเป็นจะต้องเป็นหน่วยงานราชการอย่างเดียวเป็น
ค่ะ
กลุ่มประชาชนภาคประชาสังคมนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญชาวบ้าน นะฮะรวม กันแล้วก็ทำหน้าที่เป็นหน่วยเฉพาะกิจเพื่อรับมือกับเรื่องนี้ได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
โดยการสนับสนุนของรัฐบาล
ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณธาราบัวคำศรีนะคะ
ขอบคุณค่ะ